เธอ ขอหอมหน่อยดิ
เฮ้ย
อุ๊ย
ขอพันต้นหอม
อ๋อโอ้โห
ข้างหลังนี่คุณผู้ชมต้นหอม
นึกว่าไปพูดกับใคร
เออ
ไม่ใช่ที่เขาปลูกกันเนี่ย
เออ
อ่า
ฟังแล้วอยากจะได้หอมมั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้รายได้เดือนเป็นแสนคุณผู้ชมของดีเกษตรบ้านเรา
อุ้ย
ส่วนตัวก็ทำงานประจำอยู่แล้วค่ะ ก็คือทำงานใกล้บ้านไปกลับได้สะดวก เล็งเห็นว่ามีพื้นที่บริเวณบ้านว่างอยู่ ก็เลยอยากทำให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้ หอมบัวเลยนะคะ ก็คือหอมแบ่งหอมแบ่งก็จะมีหลายสายพันธุ์ ส่วนหอมบัวเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์โบราณที่ปลูกแล้วไม่ลงหัวนะคะ ข้อดีของต้นหอมบัวเลยนะคะ ก็คือขยายพันธุ์ด้วยลำต้น ขยายพันธุ์ได้ทุกๆ 2 เดือนนะคะ สามารถลอกกาบใบกินได้เรื่อยๆนะคะ และในฤดูหนาวนะคะ ต้นหอมบัวเลยก็จะมีดอกให้เราสามารถเก็บกินได้ และก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลเลยค่ะ หอมบัวเลยนะคะ ใช้ต้นพันธุ์สดๆแบบนี้เลยนะคะ ในการขยายพันธุ์ต่อ เป็นต้นหอมที่ปลูกแล้วไม่ลงหัว จะแตกกอไปเรื่อยๆเลยค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมากเลย สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลด้วย เป็นพันธุ์หอมที่ทนโรคทนแล้ง หน้าฝนก็ปลูกได้นะคะ ขอแค่น้ำไม่ขัง จะปลูกลงเข่งลงตะกร้า ลงกระถางล้อรถ หรือจะปลูกลงแปลงดินก็ได้เลยค่ะ ทุกบ้านควรมีนะคะ วิธีการปลูกและการดูแลนะคะ ก็คือเราก็นำต้นพันธุ์สดๆแบบนี้เลยนะคะ มาตัดรากตัดใบ แล้วก็แยกกอ ก็คือแยกเป็นต้นๆ คือแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลงปลูกในดินได้เลยค่ะ รดน้ำทุกวัน ใส่ปุ๋ยก็คือทางสวนเราจะใส่ปุ๋ยคอกไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก แล้วก็ฉีด ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ การที่จะให้ต้นหอมของเราโตเร็วแตกกอสวยนะคะ คือเราจะลอกกาบใบล่างๆออก เทคนิคการทำให้ต้นหอมนะคะ แตกกอเร็วนะคะ คือการลอกกาบค่ะ ก็ลอกแบบนี้เลยค่ะ เป็นกาบแก่นะคะ เราก็ลอกออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ลอกทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีค่ะ ต้นหอมเราจะแตกกอเร็วและต้นหอมเราจะสวยมากค่ะ
ทางสวนมีการทำตลาดในรูปแบบไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่นะคะ ทางสวนจะขายเป็นต้นพันธุ์ โดยการขายออนไลน์เป็นหลักเพจ Facebook TikTok YouTube ต่างๆค่ะ และก็มีลูกค้าที่มาซื้อถึงสวนมาชมสวนของเราด้วยค่ะ ทางสวนจำหน่ายต้นพันธุ์ราคากิโลกรัมละ 250 บาทค่ะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เดือนละประมาณ 8-9 หมื่นบาทค่ะ